ต้องดูก่อน ยางแตกลายงาควรเปลี่ยนหรือยังใช้ได้อยู่ ควรเปลี่ยนค่ะ ควรเปลี่ยนนะคะ แตกลายงา
รุ่นนั้นมันขังแล้ว
อ่า แต่ว่า แต่ว่าอันนี้เขาเขาแบบว่าไม่มีเงินนะนะน้ำบันนอกเติมร่วมหน่อยๆเพราะไปให้ไปหน้าได้ใส่รถอีแตกได้ พูดถึงว่าถ้าแตกลายงานี่สมควรเปลี่ยนมากๆ <laughs> ถ้าเราวิ่งระยะไกลนะคะ แบบว่า จากจังหวัดนี้ไปจังหวัดนั้นวิ่งทุกวันไปเฮ็ดงานซุมือจังสินะ ไปเฮ็ดงานแบบข้ามจังหวัดจังสิ
บ้านนอกมันยังใส่อยู่
สมควรที่สิเปลี่ยนนะคะ สมควรเปลี่ยน แต่ว่าบ้านนอกเขาใช้ไปไห่ไปนาประมาณกิโลสองกิโลจังสินะ ถ้าเจ้าไม่ได้ไปไกลเนาะ ขี่ไปหน้าก็ไปจอด อ่าย่ามมือแรกก็ขี่มาบ้านจังสินะ
อยู่ล้มยี่สิบ
เออเติมลมบ่หลายจ้ายี่สิบสามสิบ สูงสุดก็สี่สิบ ก็คือว่า พอใส่เนาะตามงบตามงบบ้านนอกเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าถ้าสิให้ดีก็คือจังถ้ารถรถสร้างเนาะอาทิเช่นรถเจ๊ตุ๊กตานี่คือ ห้าปีเปลี่ยนออก นี่ก็คือเพราะว่าขอยแลนแลนดูขอยแก้ปั๊มลมแก้อย่างรถแก้แม่แรงอ่ะ ขอยแลนแทบซุมือเนาะแลนทำงานเนาะก็คือเราต้อง save ตัวเองถ้ารถที่ใช้งานแบบนั้น แต่อันนี้เพิ่นก็ขี่ไปจอดไว้บ้านแล้วก็ไปหน้าจังสินะ การใช้งานมันคนละประเภทเนาะแล้วก็เงินไม่มีด้วยผู้เฒ่านะ <laughs> อยู่ที่เงินในกระเป๋านะคะ นี่ช่างของเราเซ็ตน็อตเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะประกอบด้วยบล็อกลมนะจ๊ะ คันสลับด้วยพี่น้อง เพื่ออะไรเพื่อให้มันจะเข้าแบบ พอดีพอดีพอดีกันเมื่อเจ้าบังเฟรมกล้องข่อยเขาไง
มันเกลียด
เอามือจะออกงับจะออกเอามาแต่อย่างรถ <laughs> เอ้
นักเสีย
อหย่างนอดเสีย
อืม
เว้ยสิเสียไปใส่กระถอดอยู่ว่าหันคำหาคำหา บ่มีนะข้างล่างน่ะ เจ้านางทับอยู่หรือเปล่า
มันมีสนิม <laughs> ลืมครับ
เอาแล้วเวลาถอดไม่ดู หาดีๆในในกล่องไม่บอก
ไม่ ว่ามีสนิม
นี่มั้งเอาอันกากบาลมาย่ำน็อตให้เรา <laughs> แม่นจ้าเจ้าเข้าใจกัน <laughs> ใช้ชีวิตแบบป้าแม่นจ้าเงินในกระเป๋านะผู้เฒ่าเฮาเนาะ บ้านนอกอะนะสิไปเปลี่ยนอย่างไม่แล่นไปหน้ามันก็โอ้ยบ่มีประโยชน์อหย่างมากมายเนาะกิโลเดียวนึง ผู้ลางคนก็ซ้ำในบ้านเป็นตีนบ้านจังสินะโอ้คำว่าท้ายบ้านเนาะเออตีนบ้านนี่คือท้ายบ้านนะคะ
ไม่ใช่ปีละเทีย
<coughs> ก็แบบบางทีก็ใช้บรรทุก ช่วงหน้า แก้เข่าไปแก้ฟ้อนเข่าจังสินะ มาแล้วเด้อ <laughs> ขอบคุณค่ะคุณหนูขอบคุณค่ะ อ่า ขอบคุณที่มานะจ๊ะ อ่าเจ๊ตุ๊กตาก็ ค่ะคุณ ไหนมีเสียงมากบ่
มันมีแต่สิบสี่
อ๋อมันบ่มีของเจ้าสิหา